<laughs> มองไม่เห็นเลยนะครับ ยังมืดอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราสว่างอีกนิดนึงครับ
Okay.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ อยู่ที่เขาปิหลายนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันตกหมึกกันได้นะฮะแต่ผมยังไม่รู้ว่าจุดตรงไหนที่เราสามารถที่จะยืนตกหมึกได้อย่างถนัดนะครับ เพราะว่าดูจากสภาพคลื่นแล้วคลื่นแรงมาก ไม่สามารถที่จะลงไปบริเวณด้านล่างได้เลยนะครับคลื่นสูงแล้วก็คลื่นแรงนะครับ ก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งโน้นคงน่าจะมีที่ยืนนะฮะตรงนี้เป็นเขาปิหลายนะครับ รู้สึกจะเป็นอำเภอโคกกลอยนะครับ ตอนนี้ประมาณ 1:30 นะครับ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะหากับข้าวได้ไหมนะครับ EP นี้เราคิดว่าเราต้องลองดูนะครับเพราะเป็นพื้นที่ต่างถิ่นพื้นที่ที่เราไม่เคยตก เดี๋ยวเดินไปฝั่งโน้นดีกว่านะครับ ตรงนี้ตกยากลำบากนิดนึง ดูเหมือนง่ายนะครับ <laughs> มาถึงสถานที่แล้ว ค่อนข้างที่จะยากเลย เดี๋ยวจะข้ามเขาลูกนี้ไปแล้วก็ไปลงฝั่งโน้นครับ โอ้ยเหนื่อยใช้ได้เลยนะ ขึ้นมาบนนี้แล้วน่าจะเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับ พื้นที่เป็นสวน มะพร้าว เราจะหากับข้าวได้ไหมเนี่ย <laughs> ต้องลองครับต้องลอง ว้าว มันสวยมากครับ สวยจริงๆ โอ้โห ไม่อยากเชื่อเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพมุมสูงอยู่บนโขดหิน แห่งเขาปิหลายจังหวัดพังงานะครับ โอ้โห มันสวยงามครับ
Okay.
แต่วันนี้ผมมาในระดับน้ำที่ลดลงต่ำสุดนะครับ เดินยากมากครับ ดูหินดูคลื่นแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวหน่อย น่ากลัวเนาะ น่ากลัว ตกประจำไหมอ่ะ โอ้ย อันตรายอ่ะ
น้ำกำลังขึ้น
เออใช่ นี่มาครั้งแรก
โอ้มาครั้งแรก เพราะว่าเราสิ้นเดือนอ่ะ
อ๋อมันยังไม่เข้าใช่ไหม
ช่วงนี้ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกเป็นแอ่งอ่ะ ไม่ค่อยมีตัวน้ำมันไม่ใส
อ่าฮะ คลื่นแรงมาก เคยได้เยอะๆป่ะตรงเนี้ย
อะไรครับ
เคยได้เยอะๆป่ะ
แต่ว่า บางวันก็ ตัว บางวันก็ตัวใหญ่ แต่ถ้าแบบนี้ยากเลย
ยากไง ไปตกปลาที่สะพานดีกว่างั้นไปสะพานนาใต้ดีกว่า
เออประมาณนั้น
ตกปลาดีกว่า ไปตกบ่อยไหมอ่ะสะพานนาใต้มันตกปลาได้ใช่ไหม
มาได้
นี่นะครับเจอน้องเขามาตกประจำนะครับบางวันเห็นเขาบอกว่าบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ ไม่ได้ บางวันก็ตัวเดียว บางวันก็หลายโล สภาพน้ำสภาพคลื่นน้องเขาบอกว่า ยากนะครับวันนี้ มันเป็นโขดหินด้วยอันตรายด้วย โอ้ แล้วมันจะตกได้ยังไงล่ะเนี่ย เห็นไหมล่ะ ดูคลื่นครับ ดูคลื่น ดูนะพัดทรายขึ้นมาเลยฮะ มันจะ น้ำมันขุ่นนะครับ แบบไหนมันจะอยู่ มันอยู่มันก็มองไม่เห็นเหยื่อหรอกเนี่ย <laughs> วันนี้น่าจะชวดแล้วนะครับ ไม่ค่อยจะมีเลย เอาไม่ได้เลย ดูเหมือน คลื่นแรงลมแรง หินอยู่บนโขดหินด้วยลำบากนะครับ สรุปได้เลยนะครับว่าชวดแล้วทริปนี้ชวดแน่นอน เดี๋ยวจะกลับไป ตกปลาที่สะพานนาใต้นะครับ ไปลอง อาจินะครับ ไปลองหนอนยางดูที่ตกหมึกเขาปิหลายมีโอกาสก็คงค่อยมานะครับ น้องข้างหลังก็บอกว่าประมาณอีก1 เดือนนะครับ ดูคลื่นดูลมดูสภาพแล้ว ไม่รอด โอเคครับบ๊ายบายครับ สวยนะครับ สวยงาม